โดนะครับวันนี้นะครับปิดงานครับเจ้า ALLEN&HEATH นะครับ ZED 16 FX นะครับอาการสุดท้ายนะครับหลังจากแก้ปัญหา Channel อาการสุดท้ายก็คือ เอฟเฟกไม่ออกนะครับเอฟเฟกไม่ออกนะครับก็ไปไล่แล้วสรุปว่า ในชุดประมวลผลนะครับ DSP นะครับมีปัญหาจากไฟเลี้ยงมี IC ควบคุมแรงดันตัวหนึ่งนะครับซึ่ง จ่ายไฟไม่ถึง 2.25 ไม่ใช่จ่ายไฟไม่ถึง 1.25 นะครับจ่ายไฟไม่ถึง 1.25 เดี๋ยวผมพาไปชี้จุดนะครับ เจ้าปัญหาเจ้าเอฟเฟกนะครับ เจ้าเอฟเฟกเดี๋ยวเรามาลองวัดไฟกันดูสุดท้ายก็แก้ได้ละนะครับ ไล่หาจนเจอนะครับจนเจอ ก็คือ <coughs> การไล่ก็คือ IC นะครับ IC ควบคุมแรงดันนะครับ LD 117A 3 ขาตัวเล็กๆนะครับมีอยู่ 2 ตัว ซึ่งจะอ้างเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวด้านข้างนี่จ่ายไฟไม่ถึง1โวลต์นะครับไม่ถึง 1.25 วันนั้นผมตรวจเช็คจ่ายไฟมาที่ 0.6 โวลต์นะครับประมาณครึ่งโวลต์นะครับตัวนี้ เราไล่สัญญาณ Input นะครับผมไล่สัญญาณ Input จาก Channel เข้าไปใน ระบบประมวลผลของ Effect เนี่ยสัญญาณ Input เข้าไปแล้วนะครับส่วนสัญญาณ Output เนี่ยเราเช็คดูแล้วนะครับก็มีสัญญาณออกมาละ อันนี้ก็ปัญหาอยู่ที่จุดเนี่ยฮะอยู่ที่ชุด Effect เนี่ยโมดูลตัวนี้นะครับ สรุปว่าเช็คไฟ 15 โวลต์ที่เลี้ยง IC ก็ บวกลบ 15 โวลต์ปกตินะครับไฟ 5 โวลต์อิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ก็จ่ายมา 5 โวลต์นะครับปัญหาคือเจ้า IC LD 117A เนี่ยจ่ายไฟออกมาไม่ถึง 1.25 โวลต์อยู่ตัวนะครับวันนี้สั่งมาแล้วเปลี่ยนก็ปรากฏว่า ทำงานปกติแล้วครับใช้การได้เดี๋ยวไปวัดไฟดูนะครับ ตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับ IC ตัวแรกนะครับ IC ควบคุมแรงดันนะครับ ขา 1 เป็นขา ground ขา 2 output นะครับ ไฟออกมาที่ 1.24 โวลต์นะครับไฟ 0.24 โวลต์ไฟ input นะครับอยู่ที่ 2.60 นะครับตัวบนนะครับ ตัวด้านข้างที่มีปัญหานะครับ ground ขาแรก output นะครับขาที่ 2 ก็ได้ที่เดี๋ยวนะครับได้ที่เท่าไหร่ 1.2425 แล้วนะครับโอเคนะครับก็ปกตินะครับจากวันนั้นได้ 0.6 นะครับได้ครึ่งโวลต์ สัญญาณ Input มาที่ไฟ Input นะครับก็ได้มาที่ 5 โวลต์นะครับก็โอเคครับหลังจากเราเปลี่ยน IC เจ้าตัวนี้นะครับ IC ควบคุมแรงดันนะครับ ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็ระบบการประมวลผลก็ทำงานปกติก็ชี้จุดให้นะครับสำหรับบางท่านซึ่งใช้มิกรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีอาการเอฟเฟกต์มีปัญหา ไล่หาจุดเสียก็นี่นะครับเจอละนะครับประมาณนี้ นะครับก็โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ไม่ได้เห็นหน้ากันเลย ไม่ได้เห็นหน้ากันเลย โอเคครับ ให้มีความสุข